มังกรแดงมา100มังกรเขียวหรือเปล่า เฮ้ยมังกรฟ้าแล้วเหรอ เอ้า มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนใกล้มังกรทองแล้วมังกรทองแล้วใกล้แล้ว สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Dragonhatch ครับผมเป็นค่าย PG นะฮะ มาเลย step เดิม 50 50 คืออะไร 50 bet 50 50 ตานะฮะ step เดิมยังไงรอดหรือเปล่า นะวันนี้ นะครับ เฮ้ย นี่ทโบแล้วเหรอทำไมมันช้าจังวะ มันต้องแบบพุ่งดิพุ่งดิมาครับผม20 บาทเองโอ้ย เกมนี้เหรอ อ๋อถ้ามันแตกจนไปถึง10 ครั้งจะเกิดอะไรขึ้นเข้าสปินเหรอ ไม่สิสปินน่าจะแยกนะฮะ โหดวงตามังกรเมื่อกี้สวยเหลือเกินแต่ไม่แตกนะ โอ้โห1 วาเท่านั้นเอง เอาหน่อยให้มังกรเฮ้ย สูตรเดิมใช้ไม่ได้ผลแล้วเหรอ โอเค50แตก15โอ้โหตายแล้ว นะฮะ สูตรเดิมใช้ไม่ได้ผลเหรอฮะมาครับผม45มา4ยังไง ไม่มีอะไรขึ้นนะ แม่จะได้แล้วกัน จังหวะนี้เหลือ34 ครั้งแล้วโอ้โห15 บาทเอามาทำไมไม่เอา มาครับผมโอ้โห15 บาทอีกแล้วไม่เอา โอ้โห มาแล้ว มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ยังไงอ๋อก็คือไข่แตกนั่นเอง ฟ้าไหมโอ้โหมาแล้ว425แล้วนะฮะผม600 บาทแล้วผม600มาแล้วฮะโอ้โห นี่ยังไม่เข้าสปินนะถ้าเข้าสปินจะเป็นยังไงวะถ้าเข้าโบนัสเป็นไงวะจะเข้าหรือเปล่าเอางี้ก่อน มันต้องเข้าเลยนะเพราะมันเวฟดี เวฟนี้นะเวฟดีผมเล่นแล้วนะผมลองเล่นแล้วนะผม เฮ้ยเฮ้ย มาครับผม50นึกว่าชมปุ๊บแล้วจะไปเลยนะ โอเค เกือบดีใจแล้วกูมาครับผม2 วาย โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะมังกรน้อยมังกรน้อยหน่อยเฮ้ย มังกรน้อยหน่อยเฮ้ย โอ้โหหน้ามังกรเมื่อไหร่จะได้แตกไอ้ดวงตามังกรว่ามันดูแล้วมันแบบว่า น่าจะให้เยอะนะ นะฮะ แม่เหลือ19 ครั้งแล้วนะ จะเข้าสปินหรือเปล่าจะมาช่วงท้ายหรือเปล่านะผมช่วงต้นมาแล้ว175มาแล้วโอ้โหนิดเดียวเอง นะฮะ ยังไง ยังไง14 ครั้งแล้วนะไอ้หนุ่ม เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห15 บาทไม่เอา โอ้โหมาแล้วผม2วาย มาอีกไหมเอ่ยโอ้โห ไข่เขียวไม่แตกนะ แน่ มาครับ25นะ10 บาทโอ้โหไม่เอา10 บาทดิพี่มาครับผม75พร้อมวาย1ตัวนะผมแล้วก็มังกรเขียวโผล่หน้าออกมาแล้วยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมีลุ้นไหมมีวายเหลือนะมังกรฟ้าก็ยังมีนะ โอ้โหมาแล้วครับผม3วายบวก150เป็น245โหเกือบ เอ๊ะก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ฮะ มาครับผมอีก20โอ้โหเหลืออีก6ครั้งเองนะแสดงว่ารอบนี้ สูตร50 50ไม่ได้ผลต้องเป็นเท่าไหร่ดี50 30พอนะครับถ้าเป็น50 80คลิปมันจะยาวเกินไปนะรู้สึก นะ75มังกรฟ้า มังกรฟ้านะโอ้45เศร้าเลย เอามาไว้ สุดท้ายยังไง มังกรแดงมาผมมังกรเขียวพร้อม2วาย นะฮะมีระเบิดไฟฟ้าโอ้โหสีฟ้าเยอะนะสีฟ้าเยอะนะ200บวก1วาย มาอีกครับผม3แฉก320โหยังไม่จุใจเลยว่ะ เยอะไปว่า30ประกันไป อีก30พอนะฮะ นะครับผมมา20แล้วก็มาอีกเท่าไหร่25นะผมเขียวไหมไม่ครับเสียดายมากเลย นะเสียดายมากเลยนะ มาอีก30ครับจังหวะนี้ อีก20โอ้โหอีกอันเดียวเท่านั้นโอ้โหไม่นะฮะ แม่ นะผมตอนนี้ ยังอยู่ที่ทุนอยู่30,000นะผมยังขาดทุนเล็กน้อยนะ มา150ดวงตามาจนได้ ไม่โอ้ แม่ แอบดีใจไปเล็กน้อยมังกรฟ้ายังไงเอ่ยโอเคมังกรฟ้ามานะผมแล้วก็มีวายตัวหนึ่งกับมังกรแดงไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห เอาลุ้นซะตัวโก่งเลยตอนนี้ นะเหลือแค่21ครั้งเอง นะ21ครั้งเท่านั้นนะ บ้าจริง เอาหน่อย เอาหน่อย ฮะ มังกรแกจะทำเงี้ยข้าไม่ได้นะ โอ้โหมาตั้งนานกูเพิ่งเห็นวาย โอ้โหไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วทุกคนไหลไปแล้วเงินกูไหลไปแล้ว มาครับผม20 บาท ซ้ำนี่นะ Oh my god what the fucking shit 15ไม่เอา15 บาทมันน้อยไปโอ้โห ไม่เคยได้ไข่แดงเลยไม่ อ๋อมันเข้าสปินก็คือเหมือนแบบว่าถ้าแตกไปเรื่อยๆจนถึงมังกรทองใช่ปะมังกรทองจะตื่นนะ แต่ทีเนี้ยกูยังไม่ตื่นเลยนานแล้วนะ โอ้โห น้ำตาจะไหลแล้วนะ มังกร พูดไม่ออกคายไม่เข้าเอ้ย เอ้ย สักอย่างกำ นะมา50กับมังกรฟ้ามังกรฟ้าพร้อมวายมาอีกฟ้า15มาอีก3แฉกสีฟ้า15 บาทหัวใจไหมไม่มี นะผมมีลุ้นไหมหรือเปล่ามีลุ้นหรือเปล่าไม่มีวายตกมาเลยไม่มีวายตกมาเลยโอ้โหมังกรเขียวเรียบร้อยเจ๊ง เอ้ายังได้อยู่นะมังกรแดงลงมาหรือเปล่า มังกรแดงมา100มังกรเขียวหรือเปล่า ไม่มังกรฟ้าแล้วเหรอ เอ้า มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนใกล้มังกรทองแล้วมังกรทองแล้วใกล้แล้ว หัวใจ นะมังกรทองไหมแต้มเดียวเฮ้ยแต้มเดียว โอ้จะอึกเลย โอ้ทุกคนโอ้โหยังไม่ได้เห็นหน้าตาของการเข้าโบนัสเลยอะนะฮะโอ้โหสงสัยวันนี้ดวงผมแม่งไม่เฟี้ยวเลยอะดิ โอ้โหเมื่อกี้แบบมีลุ้นจัดๆเลยนะเมื่อกี้ คือโหลุ้นตัวโป่งไปเลยอะมาลุ้นอีกทีดอกสุดท้ายมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นผมหรือเปล่านะครับผมมังกรเขียวแตกมาแตกมาแตกมาหุยหน้าตาสีแดงเต็มหน้าวาร์ปไปหมดเลยเต็มหน้ากราฟไม่ใช่เต็มหน้าวาร์ปกูพูดผิดเอาใหม่ครับมาครับผมรอบนี้มีลุ้นหรือเปล่า ตัวต่อฟ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เฮ้ยถามจริง โอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมแสดงว่า วันนี้ดวงไม่น่าถึงนะฮะนิดเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วก็เกมนี้ Dragonhatch นะครับผมท่านพี่ๆทุกท่านไปเล่นอาจจะแตกได้ดีกว่าผมนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะผมลิงก์สมัครก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม